กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 นะคะ 101 ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover ค่ะ วันนี้เรามาพลิกชีวิตกันกับรูปโฉมที่จะเปลี่ยนไปในอนาคตอันใกล้นี้จากวิสัยทัศน์ใหม่ล่าสุดของผู้บริหารหนุ่ม
อืม อืม
เปลี่ยนชื่อ
วัย 37เองนะ ถ้าคิดจริงๆเนี่ยโหยังไม่40เลยอายุไล่ไล่ไล่กับคุณเล็กอ่ะ
เนาะ อายุเท่ากัน
อายุเท่ากันเลยอืม
อ้าวพลาดแล้วเราบอกอายุไปแล้ว <laughs> ใช่ๆค่ะ
เกิดปี 84 อืม
เขาเก่งเนาะเขาก็สร้าง
โอ้เขาสร้างบริษัท900,000 ล้านเหรียญเข้าไปแล้วนะฮะ
ค่ะแล้วใครจะคิดก็เหมือนที่เขาเคลมแหละ Facebook มันเป็นแพลตฟอร์มที่คนใช้ทั่วโลกมากที่สุด
ก็เติบโตมาจากเด็กเนิร์ดๆคนหนึ่งอะนะแต่ก็โอ้สามารถไปได้ขนาดนี้หลายคนอาจจะเคยดูไอ้
ค่ะ
The Social Network อะเนาะอันนั้นก็จะเป็นหนังที่เกี่ยวกับประวัติเขาโดยตรงเลยก็สัก
หนังเนาะเขา ค่ะ
70%น่ะน่าจะมีส่วนอะแล้วก็ที่เหลือก็คงจะแต่งเติมให้มัน
เสริมเรื่องให้ดูมีสีสันหน่อย
ดูมีสีสันนะฮะแต่ว่า ก็เป็นหนังที่ว่ากันว่าก็มาจากตัว biographic เขาสักส่วนหนึ่งนะฮะ
ค่ะ จากประวัติเขาส่วนหนึ่งอะเนาะ ค่ะ
ทีนี้อ่ะเรามาทำความรู้จักกับมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กผู้ก่อตั้ง Facebook กัน ปัจจุบันนี้นะ นิดนึงแล้วกัน Facebook นี่ก็มูลค่า Market Cap ก็ทะลุไป 9 แสนล้านเหรียญสหรัฐแล้วนะ จนปัจจุบันใกล้ๆจะ
ค่ะ
1 ล้านล้านแล้ว นะฮะวันก่อนเพิ่งพูดถึงใครอ่ะ เอ๊ะเราพูดถึงอ๋ออีลอนมัสก์ไปนะฮะอันนั้นก็ทะลุ
อีลอนมัสก์ค่ะ
1 ล้านล้านไปแล้ว
ค่ะมูลค่าของเขา
นี่ Facebook นี่ก็ 9 แสนล้านเหรียญนะฮะณปัจจุบันจากราคาหุ้นที่ดีดขึ้นมาเรื่อยๆ
ค่ะ
ตอนนี้ก็อยู่ราวๆสัก 320 กว่าเหรียญนะฮะ มาร์กเนี่ยเกิด 1984 วันที่
ค่ะ
14 พฤษภาคม อายุใกล้เคียงกันเลยกับคุณเล็กใช่ไหมฮะ
<chuckles> ค่ะ
เกิดเดือนเดียวกันไหม
เขาเป็นพี่เดือนเขาเป็นพี่เดือนเรา
อ๋อ มาร์ค อีเลียตซักเกอร์เบิร์กหรือที่เรารู้จักกันในนามมาร์คซักเกอร์เบิร์กเกิดวันที่ 14 พฤษภาคม 1984 ที่ดอฟเฟอรีนิวยอร์กเอ๊ะมันอยู่ตรงไหน ประเทศสหรัฐอเมริกา แล้วก็เป็นบุตรของเอ็ดเวิร์ดกับคาเรนซักเกอร์เบิร์ก
ค่ะ
โดยทั้งพ่อและแม่ของเขานี่มีเชื้อสายยิวทั้งคู่นะ
อื
ประกอบอาชีพ
ม
พ่อนี่เป็นหมอฟัน แล้วก็นักจิตวิทยาคือฝั่งแม่
ค่ะ อ๋อ
ทำให้ในวัยเด็กของเขาเป็นครอบครัวที่ถ้าว่าจริงๆก็ค่อนข้างหรู ก็เป็นคุณหนูนิดหน่อยสไตล์ลูกคุณหมอ
อืมๆๆค่ะ อืม
นะฮะปกตินี่เขาบอกเด็กๆเนี่ยมาร์กมีความสนใจเกี่ยวเรื่องคอมพิวเตอร์ตั้งแต่วัยเด็กเลยนะตอน10 ขวบต้นๆโอ้โห10 ขวบ ตอนประถมปลายเนี่ยผมยังกระโดดเชือกอยู่เลยมั้ง
<laughs> ยังเตะบอลอยู่เลยว่า
ประถ มปลายนี่สามารถเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ได้แล้วนะแล้วก็เริ่มใช้ทักษะการเรียนเขียนโปรแกรมให้ป้าป๋า
หือ
ใช้ในคลินิกทันตกรรมโอ้โหมันระดับนั้นเลยสร้างโปรแกรมแชทขึ้นมาใช้ชื่อว่า
อ๋อคลินิกหมอฟัน อืม
Zucknet โอ้ชื่อไม่ค่อยดีนะ
<laughs>
Zucknet อ๋ออาจจะมาจากซักเกอร์เบิร์กมั้ง่
ใชๆๆ
นะ ทำให้พนักงานภายในคลินิกสามารถสื่อสารกันเองโดยแทนการตะโกนบอกกันสมัยก่อนก็อาจจะต้อง
แทนการตะโกนบอกอ๋อคนละเคาน์เตอร์คนละชั้น
ยุคแรกๆก็อีเมลอะไรอย่างเงี้ยนะ
เออหรือไม่ก็ต้องยกหูโทรอะไรอย่างงี้นะ
และในช่วงมัธยมก็สามารถเขียนเกมขึ้นมาเล่นเองได้นะ
อื้อฮือ
ช่วงมัธยมเนี่ยมาร์กกับเพื่อนร่วมห้องนะเขียนโปรแกรมที่ชื่อว่า Synapse Synapse คืออะไรคือโปรแกรมที่สามารถระบุความชอบของแต่ละคน
อืม
ใส่เข้าไปเนี่ยแล้วมันจะสามารถไปเลือกเพลงที่
ค่ะๆเอาไปลิงก์กับเพลง
จะเหมาะกับแต่ละคนได้และทำงานได้ดีถึงขนาดอย่าง
อืม
Winamp ในยุคนั้นแล้วก็ Microsoft แล้วก็บริษัทอื่นๆมาเสนอเงินก้อนโตถึงราว2ล้านเหรียญสหรัฐ คิดเป็นเงินไทยนี่ก็ราวๆ60ล้านโอ้มันอยู่มัธยมปลายมัน2ล้านแล้ว
ค่ะ
โอ้2ล้านเหรียญแล้วอ่ะนะในช่วงมัธยมเนี่ยนะ
อ๋อ ค่ะ
และด้วยความที่เป็นเด็กแล้วก็อินดี้นะก็บอกไม่ขายจนกระทั่งก็ความที่หยิ่งตอนแรกโอ้ยไม่ขายไม่ขาย
เฮ้ยมูลค่ามันต้องได้กว่านี้สิอะไรอย่างงี้นะ
แล้วพอคิดไปคิดมาเฮ้ยขายเถอะว่ะก็กลับไปพยายามจะขายปรากฏว่าไม่เอาละ
อืม <chuckles>
ไอ้ทั้งสองเจ้าไม่เอาละ Winamp
บริษัทที่เคยเสนอมาบอกอ๋อพอแล้ว
Microsoft บอกไม่เอาไม่เอา
เออตอนเสนอมึงไม่ยอมเออ
เลิกสนใจไปละ แล้วหลังจากที่เรียนจบม.ปลายก็เข้าไปศึกษาที่ Harvard นะปี
ค่ะ
2002 ในสาขาวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์แล้วก็เริ่มพัฒนาการเขียนโปรแกรมที่ชื่อว่า Course Match ก็เป็นโปรแกรมที่จะช่วยเสนอวิชาเรียนที่เหมาะสมให้กับนักศึกษา
อืม อ๋อค่ะ
มหาลัยปฏิเสธบอกว่าโอ้ยยากขี้เกียจรวบรวมข้อมูลนักศึกษาทั้งมหาลัยไว้ในที่เดียวกัน
อืมๆ
มาร์คไม่ถอดใจแล้วก็เริ่มเขียนโปรแกรมใหม่คราวนี้ อีทีเด็ดมาก อีแอบไปดึงข้อมูลนักศึกษามาจากส่วนกลางของมหาลัยเสร็จแล้วปล่อยลงในเว็บไซต์ที่ชื่อว่า FaceMatch เริ่มมี Face เข้ามาแล้วนะ
ค่ะๆ
facematch.com โดยให้นักศึกษาในมหาลัยฮาร์วาร์ดช่วยกันโหวตรูปสาวๆในมหาลัยว่าชอบใครมากกว่ากัน โดยมี2รูปให้เลือกและหลังจากเปิดเว็บไซต์แค่4ชั่วโมงนักศึกษาฮาร์วาร์ดเข้ามาใช้งานกันอย่างล้นหลามเซิร์ฟเวอร์มหาลัยล่มเลย
อืม อื้อฮือ
คณะกรรมการมหาลัยสั่งปิดเว็บไซต์ facematch.com
<chuckles> Face Match ของเขาเออ
จากนั้นตั้งกรรมการสอบคณะกรรมการมหาลัยสั่งทำทันบนเอาไว้
อืมๆๆ
เนื่องจากเป็นการไปเจาะเข้าระบบการรักษาความปลอดภัยของมหาลัย
ที่ไปดึงเอาข้อมูลนักศึกษามาเนี่ยแหละอืม
ใช่ แต่มาร์กก็บอกเฮ้ยไม่เป็นไรอย่างน้อยผมก็รู้จุดบกพร่องของระบบการรักษาความปลอดภัยนะว่ามันไม่ปลอดภัย
โอ้โฮ เออ
และเขาเชื่อว่าแทนที่จะเก็บงำข้อมูลเอาไว้ในแฟ้มลับเนี่ยมันควรจะเป็นการแบ่งปันข้อมูลกันซึ่งกันและกันมากกว่า
เก็บงำข้อมูล อื
ถึงแม้ว่าโดนมหาลัยทำทันบนไว้ก็ไม่ล้มเลิกความพยายามที่จะเก็บข้อมูลนักศึกษาลงบนโลกออนไลน์แล้วก็เขียนเว็บขึ้นมาเอาละคราวนี้แหละนะฮะ
ม โลกออนไลน์ ค่ะ
ก็เขียนเว็บขึ้นมาแล้วให้นักศึกษาฮาร์วาร์ดลงทะเบียนคราวนี้คือไม่ง้อมหาลัยแล้ว
อามาสร้างฐานของตัวเองก็ได้
ให้คนที่อยากจะ เข้ามาในเว็บนี้ก็คือมาลงทะเบียนกรอกประวัติข้อมูลส่วนตัวแล้วก็เปิดเว็บไซต์ครั้งแรก4 กุมภาพันธ์ 2004 ต้องถือว่าวันที่
อืม จุดเริ่มต้นเลยนะ
4 กุมภาพันธ์ 2004 เนี่ย Facebook ถือกำเนิดขึ้นบนโลกใบนี้ ที่มีชื่อว่า thefacebook.com และต่อมาก็เปลี่ยนเป็น facebook.com
ค่ะตัดคำว่าเจอออกเนาะ อืม
เว็บที่ว่านี่มีบรรดาเพื่อนมหาลัยเข้ามาช่วยกันสร้างนะฮะก็มีหลายคนเช่นเอดูอาโด ซาวรินนะแอนดรูแมคคอรัมดัสตินแมสโควิส
แอนดรูแมคคอลัมดัส ติน คริสฮิลส์
คริสฮิลส์นะ
ค่ะเพื่อนเพื่อนมหาลัยเขา
แล้วก็ หลังจากเปิดตัวปรากฏว่านักศึกษาฮาร์วาร์ดมาลงทะเบียน2ใน3ของจำนวนนักศึกษา
ทั้งหมดของฮาร์วาร์ดเนาะเยอะนะ
แล้วมาก็เลยเริ่มคิดต่อ ถ้าดูในหนังเนี่ยก็คือพอคนเดิมเนี่ยเขาบอกว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยอีมาร์กเนี่ยมันเป็นคน
ค่ะ
เขาเรียกอะไรอ่ะเก็บตัว
อืม
เขาเรียกอะไร introvert ป่ะ
ค่ะ
ก็เป็น introvert แล้วก็แบบเก็บตัวเหนียมๆแล้วก็แบบไปปิ๊งสาวคนหนึ่งอันนี้ในหนัง
อืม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 
แล้วก็ไม่รู้จะไปจีบยังไงก็เลยคิดวิธีการนี้แหละ
อืมไม่กล้าเข้าไปคุยกับเขา โปรแกรมนี้ขึ้นมา อืม
เพื่อจีบสาวประมาณนั้น
เพื่อจะได้รู้ข้อมูลของสาวเพราะสาวเจ้าต้องมาลงข้อมูลกรอกประวัติ
แล้วเราจะได้เชื่อมต่อกันแล้วเชื่อมต่อกันแล้วก็ไปทัก
อาแล้วก็มา
hello อะไรกันไง
คุยทักทายกันโดยที่ยังไม่ต้องไปเจอตัวจริงอะไรอย่างงี้อ๋อนั่นคือจุดเริ่มต้นโอ้ความรักมีอานุภาพขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย
ใช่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  อันนี้ก็ไม่ ก็ประมาณนั้นหนังเขาพล็อตประมาณนั้น
<chuckles>
storyline เขาประมาณนั้น
อ๋อค่ะ
ก็ปรากฏว่าเนี่ยก็มีคนเข้าไปลงทะเบียนมากกว่า2ใน3ของจำนวนนักศึกษามาร์กก็เลยขยายไปยังมหาลัยอื่นๆจนกระทั่งสามารถเข้าถึง
อืม
มหาวิทยาลัยทั่วทั้งสหรัฐอเมริกาและแคนาดาภายในเวลาไม่กี่เดือนเท่านั้นเอง
โอ้โฮ อืม
แล้วก็ในระหว่างนั้นเนี่ย Facebook ก็
มีรายได้แล้วใช่ไหม
มีหัวโฆษณาอยู่แล้ว
ค่ะ
ก็ได้เงินจากการขายแบนเนอร์โฆษณาจากการจัดงานของนักศึกษาราวเฉลี่ยเดือนละ
อืม
2,000 ถึง 3,000 เหรียญก็ตก 60,000 ถึง
อืมๆ
90,000 บาทเนาะ
อ๋อดีจัง
แต่นี้พอถึงเวลาที่แบบเฮ้ยอยากขยายคือ Facebook เนี่ยคือต้นตำรับของสตาร์ทอัพเลยล่ะ
ค่ะเริ่มต้นจากมหาวิทยาลัย
นะที่จะทำยังไงที่จะเป็นยูนิคอร์นเนี่ยนะ
ค่ะ
ก็คือพออยากจะไปต่อก็บอกว่าเฮ้ยก็คุยกันว่าจะไปที่ไหนยังไง
อืม
เลิกเรียนแล้วกูเลิกนะก็จะย้ายถิ่นฐานไปอยู่ที่แคลิฟอร์เนียไปซิลิคอนวัลเลย์เลยนะฮะก็เป็นแหล่งกำเนิดของเหล่าบรรดาธุรกิจสตาร์ทอัพอันดับต้นๆที่รวมกันอยู่ที่นี่มาร์กนี่
ค่ะ
drop การเรียนเอาไว้หลังจากเพิ่งเข้ามาหมดไปได้2ปี
อืม
แล้วก็ไม่กลับไปเรียนอีกเลยจำเนียนการผ่านไป12
ค่ะ
ปีต่อมาก็ได้ดุษฎีบัณฑิตจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด 2017 ที่ผ่านมา
อืม
นะฮะในระหว่างนี้เองเนี่ยเขาบอกว่าช่วงนั้นเนี่ยก็คือโอ้เริ่มกระแสไปแรงมาก
นะ
บรร
หนุ่มสาวถูกอกถูกใจกันมากเลย
ดานายทุนใหญ่ๆก็มาเลย MTV
ช่อง MTV
มาเสนอซื้อกิจการ75ล้านเหรียญร่วม 2,000 ล้านนะฮะมาร์กบอกเฮ้ยกระจอก75 ล้านไม่ขาย
เงินแค่นี้กระจอกนะไม่ขาย
นะจนกระทั่งมาร์คซักเกอร์เบิร์กไปเจอไอเนี้ยเป็น
ชอนพาร์เกอร์
เขาเรียกอะไรเป็น incubator เป็นพวกที่แบบ เขาเรียกอะไร venture cap ที่พยายามจะหาคนมา matching ลงทุนเนี่ยนะ
อื มๆๆๆค่ะ
ก็คือชอนปาร์เกอร์เนี่ยเห็นศักยภาพในการเติบโตของ Facebook จากแค่โปรเจกต์ระดับนักศึกษามหาลัยให้เป็นสู่โซเชียลมีเดียระดับโลกเนี่ยนะ
อืม
แล้วอีตาชอนเนี่ยก็ขึ้นแท่นเป็นประธานบริหารคนแรกของ Facebook หลังจากที่
อ๋อ
พามาร์คไปเจอ
ที่มารวมกันแล้วเนี่ยนะ
ใช่แล้วก็พามาร์คไปเจอปีเตอร์ทิลผู้ร่วมก่อตั้งและอดีต CEO ของระบบการชำระเงินไอ PayPal เนี่ยนะของอีตา
อืมอืม อีลอนมัส
อีลอนมัสก์เนี่ยนะฮะแล้วก็ต่อมาเนี่ยถูกขายไปแค่ eBay นะฮะ
ค่ะ PayPal ถูกขายให้กับ eBay อืม
แล้วก็กลายเป็นนักลงทุนรายแรกของ Facebook ใส่เงินเข้ามาให้ 500,000 ดอลลาร์สหรัฐก็ตกประมาณ
โอ้โฮ
16 ล้าน
ค่ะ
แลกกับหุ้นประมาณ
ค่ะ
7% อันนั้นตอนปี 2004 คือเริ่มจะขยายแล้ว
ค่ะ จะขยายต้องมีเงินทุนเนาะก็มีคนมาเสนออัดฉีดเม็ดเงินให้
ครับ ครับส่วนอีตาชอนปาร์เกอร์ที่เข้ามานั่งแท่นเป็น
ประธานบริหารคนแรก
ใช่ก็ได้หุ้นไปอีก 6.47% ในการดิวนี้ที่สำเร็จมา
ค่ะและมาร์คเขาก็ยังเป็นผู้ควบคุมอย่างเต็มที่100%นะการตัดสินของเขา
ครับ Facebook ก็เลยสามารถเติบโตเข้าถึงผู้คนได้ 1 ล้านคนในปี 2004 ในราวปลายพฤศจิกายนใช้เวลา 9 เดือนนับตั้งแต่ก่อตั้งเว็บไซต์
ปีเดียวกันนั่นแหละ อืม
โอ้โห มันโตเร็วมากนะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นก็อีตาปีเตอร์ทิลเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ก็พามาร์คไปจับมือเซ็นสัญญากับ Accel Partner ได้เงินเม็ดเงินเข้ามาอีก
อืม
12.7 ล้านเหรียญสหรัฐหรือราวๆ300
ค่ะ
ล้าน แล้วก็ 2005 นี่ก็ขยายมีจำนวน 5 ล้านคนในปี
อีก 1ปีต่อมา
2017 นี่ตอนนี้ เท่าไหร่ 2,000 ล้านคน
ค่ะ
ที่เป็นสมาชิกของ Facebook อยู่
ทั่วโลกแล้วอะเนาะ
นะแล้วก็ปรากฏ Yahoo ก็เสนอดีลมาจะซื้อเลย1,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ
อืม
มาร์กก็ไม่เอาอีก
ปฏิเสธเงินก้อนนี้ไปอีก
เพราะบอกเฮ้ย มาขั้นนี้แล้วทำเองดีกว่าเรื่องอะไรจะขาย
มันต้องพัฒนาได้อีกอืม ค่ะ
Microsoft ก็เสนอมาอีก 15,000 ล้าน
โอ้โฮ
เกมาเลยนะฮะ
ค่ะ
ก็ 400,000 ล้าน
แต่
มาร์กก็ไม่เอาอีก
ไม่เอาอีกปฏิเสธอีก
มาร์กก็คิดการใหญ่แทนบอกกูเอาเข้า IPO ดีกว่า
อืม
ก็มาร์กก็เลยเอา Facebook เข้าจดทะเบียนในตลาด
NASDAQ
NASDAQ
อืม
18 พฤษภาคม 2012 กลายเป็นการระดมทุนที่สูงที่สุดเป็นประวัติการที่เคยมีมาก่อน
อืม
โดยก่อนหน้านั้นเนี่ย
ค่ะ
ก็ปรากฏว่าระดมทุนได้
16,000 ล้านเหรียญอยู่แล้วอืม
16,000 กว่าล้านนะฮะ ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน
รายได้เป็นไงบ้าง
Facebook ก็มายืนอยู่ตรงจุดนี้ก็คือ
ค่ะ
Market Cap ทะลุไป9ผมเช็คล่าสุดเนี่ย900,000 ล้านนะจากระดับราคาหุ้นที่อยู่ที่ 323.54 เหรียญสหรัฐเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยนะ
อื้อฮือ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ปัจจุบันมีเท่าไหร่ล่ะประชากร
อืมๆๆ
Facebook 2.3 พันล้านบัญชี
อืม
แล้วก็จะเอาเฉพาะในไทยเนี่ยมีเท่าไหร่รู้ไหม
เท่าไรคะ
45 ล้านบัญชี
อ
เป็นชาย 23 หญิง
ืม
22 แล้วก็คนเล่น
อืม
Facebook ส่วนใหญ่ก็วัย 18 ถึง 64 ปี
ค่ะ
แล้วก็เข้าทุกวันเนี่ยก็คือคนที่บัญชีมี Active อ่ะ
อืมๆๆๆมีความเคลื่อนไหวโพสต์นู่นโพสต์นี่อยู่ตลอดเวลาเนาะ
37 ล้านบัญชี 37 ล้านบัญชี ส่วนใหญ่ก็จะเป็น
ค่ะ
ภาคกลางที่ใช้ Facebook กันเยอะนะแล้วก็ประชากร
อืม ค่ะ
วัยคึกคักเนี่ยก็จะเป็น 18 ถึง 34
ค่ะค่ะ
ที่เข้า Facebook ดูนู่นดูนี่กันอยู่ทุกวี่ทุกวัน
เนาะ โอ้มันเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตลองถามถ้าวันหนึ่งแอป Facebook ล่มอะเนาะเหมือนมีช่วงหนึ่งใช่ไหมที่เข้าไม่ได้เลยอะ
มันมีล่มไปเมื่อเร็วๆนี้ไงอ่าฮะ
ใช่ๆ 10กว่าชั่วโมงโอ้โฮหลายคนนี่เป็นเดือดเป็นร้อนเนาะชีวิตฉันจะไปต่อยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่
อืม
ทีนี้ก็มาจนถึงปัจจุบันก็อย่างที่ว่าความยิ่งใหญ่ของ Facebook มันก็ไปขนาดนั้นแล้วนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ในเมื่อเร็วๆนี้เนี่ยอีตาปีเตอร์ทริลเนี่ยเราปี
ค่ะ
2017 ก็ ขายหุ้น Facebook ไปจำนวนหนึ่งก็ฟันไปมหาศาลนะฮะ
ขายหุ้น ค่ะ
แล้วก็ มันก็มีในหนังถ้าใครติดตามในหนังเนี่ยมันก็ จะ
The Social Network เนี่ยนะ
โซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยมันก็จะมีกรณีหนึ่งเหมือนกันก็คือว่า
เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดกันเนี่ยเหรอ
มันมีเพื่อนรุ่นพี่เนี่ยที่อ้างว่า
อืม
ไอ้มาร์กเนี่ยขโมยแนวคิดอันนี้ไป
อ๋อ
นะฮะซึ่งตอนนั้นเนี่ยมันทำกลุ่มเนี่ยเขาทำเว็บไซต์ชื่อ Connect You
เขียนโปรแกรมเขียน อะไรขึ้นมาอืม
Connect You ก็มี 3 คนด้วยกัน ชื่อดิฟยานเรนดราคาเมลอนวิงเกอร์วอสแล้วก็ไทเลอร์วิงเกอร์วอสเนี่ยไอ้สองคนนี้เป็นพี่น้องกัน
ค่ะ อืมๆๆ
แล้วก็ไปยื่นฟ้องมาร์ค
3คนนี้ยื่นฟ้องมาร์คบอกว่า
ว่าเฮ้ยไปขโมยไอเดียมาเนี่ยแล้วก็
อืม
ใช้โค้ดบางอย่าง ที่ตรงกับไอ้ Connect You เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็จริงๆก็คือในหนังเนี่ยมันพล็อตมันก็คือว่า ไอ้กลุ่มเนี้ย
ค่ะ3คนเนี่ย
มาให้ไอ้มาร์คช่วยเขียน
มาร์คช่วยเขียนโปรแกรมขึ้นมาให้
โปรแกรมให้ เออทีนี้ปรากฏว่าศาลยกฟ้องไปบอกข้อกล่าวหาไม่มีน้ำหนักมากพอแล้วก็
อืม ค่ะ
มีการยื่นฟ้องต่อเนื่องกันมาจนในที่สุดอีมาร์คตัดรำคาญมั้ง
จ่ายเงินไปให้เลย
จ่ายเงินให้
ไป ปิดปากไป3 คนนี้
45 ล้านเหรียญ
ค่ะ
โดยเป็นเงินสด 20 ล้าน ส่วนที่เหลือก็ให้หุ้นไปจำนวนหนึ่งเพื่อเป็นการชดเชย แล้วก็ทำสัญญากันอย่างลับๆว่า ไม่ต้องเปิดเผยตัวเลขนะ แล้วก็โอเคตกลงเลิกฟ้องกันไป
อืม ค่ะ มันมองได้หลายมุมเนาะเรื่องนี้เนาะ1มาร์คขโมยมาจริง
คือในหนังอ่ะมันเหมือนกับว่ามันมาคุยกัน แล้วก็คล้ายๆว่า เออใช่ว่าทำนองว่า
ขโมยมาจริงเออแล้วก็มาต่อยอดไป
ก๊อปปี้ไอเดีย แต่ว่ามาร์คคนเขียนโปรแกรมไง
อืมค่ะแต่ว่าแนวคิดมันเริ่มต้นจาก3คนนี้
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม ค่ะ
เนี่ยก็คืออ่ะประวัติอย่างคร่าวๆที่เอามาเล่าสู่กันฟังเนาะก็ไม่น่าเชื่อเนอะจากจุดเริ่มต้น
ค่ะ อืม
อย่างว่าในห้องเรียนเนี่ยนะ
ค่ะ
แล้วก็กลายมาขนาดนี้
เขาเป็นระดับมหาเศรษฐีอายุน้อยเนาะในปี
ฮะ
2018 เขามีรายได้อยู่ที่ 64.1 พันล้านเหรียญสหรัฐหรือราว 2 ล้านล้านบาทนะคะ
ตอนนี้ก็คงมหาศาลกว่านั้นแล้วเนาะ
มหาศาลกว่านั้นซึ่งเขากับภรรยาชาวจีนนะเนาะได้ประกาศออกมาว่าจำนวนหุ้นกว่า 99% ที่พวกเขาถือครองอยู่นะคะเขานำไปบริจาคองค์กรการกุศลที่ชื่อชานซักเกอร์เบิร์ก Initiative เพื่อเน้น
อืม
ยกระดับคุณภาพชีวิตของเพื่อนมนุษย์ในฐานะที่เขาก็เป็นพ่อแม่คนเหมือนกันเนี่ยเขาก็อยากจะช่วยเหลือให้เด็กทั่วโลกได้เกิดมามีชีวิตที่เท่าเทียมกัน
ครับ อื อันนี้ก็สร้างภาพนิดๆอ่ะ
แล้วก็ เออก็ดูดีก็ดูได
ก็แต่งงานกับ้เนี่ยนะฮะพิซิล่าชาน
ก็ เพื่อนนักศึกษาใช่ไหม
ตอนนี้ก็มีลูกสาวสองคนแล้ว
อืมแล้วเขาเรียนพูดภาษาจีนจากภรรยาเขาเนี่ยแหละเป็นจุดเริ่ม่ต้น
อืม อ่ะใช ใช่อืม
เนาะต่อยอดไปอีกเจาะตลาดจีนอีกนะคะ
อืม
อืม
อืมหน้าตาม
เก่งนะ
nerd nerd นะ
เก่งจัง
มาร์กเนี่ยนะ
แนวคิดหรือไอเดียของเขาเขามองไปไกลกว่าคนอื่นที่ จะคิดได้เนาะ
เขา มองไกลกว่าเราเยอะเราถึงได้แค่นี้เขาไปนู่นแล้ว
<laughs> โอ้ยสะท้อนตัวเองเข้าไปเมตาเวิร์สอะแล้วก็รอดูว่าการพัฒนาของเขาจะเปลี่ยนแปลงชีวิต
เขาไปเมตาเวิร์สแล้วโอ้ อืม ครับ
มวลมนุษยชาติไปยังไง
ก็อย่างว่าต้องยอมรับว่าซักเกอร์เบิร์กเนี่ยเป็นต้นแบบของบรรดาสตาร์ทอัพเลยนะ
ค่ะ
เออก็เพราะคืออย่างมันต่างจากอย่างกรณีของพวกอีลอนมัสก์
อืม
เจฟเบซอสอะไรพวกนี้
อืมอืม
พวกนี้ก็คือลงทุนแล้วก็ เติบโตก็เป็น self-made millionaire กันแต่กรณีซักเกอร์เบิร์กเนี่ยไม่ค่อยเริ่มทุนแล้วก็ทำเหมือนสตาร์ทอัพเนี่ยก็คือระดมทุนจากคนนู้นคนนี้เข้ามา
ค่ะ อืมอืม ค่ะ อืมอืม
แล้วก็ค่อยๆขยายบริษัทจนถึงจุดหนึ่งก็เอาบริษัทเข้าไปจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์
ค่ะ อืม ค่ะ
อืม
แต่เขายังต้องเป็นคนที่กุมบังเหียนอยู่เนาะ
อ่าใช่
แล้วเขาก็ยังต้องพัฒนาต่อเนื่องเขาไม่หยุดยั้งเลยเนาะ
อืม
บางคนคิดว่ารวยแล้วพอแล้วไม่พอไปต่อนะคะ
ครับ อืมนะอ่ะ
ก็รอดูโลกเสมือนจริง
ก็เอาเรื่องนี้มาฝากกันในวันพฤหัสนี้นะฮะอืม
ค่ะค่ะอืม
ครับอ่ะก็เดี๋ยวไว้มีอะไรสนุกสนานจะเอามาเล่าสู่กันฟังอีกนะฮะอืม
ค่ะ ค่ะเตรียมพร้อมก็แล้วกันเนาะโลกเสมือนจริงลองไปจินตนาการก่อนถ้า มันเกิดมีอุปกรณ์อะไรต่างๆให้เราได้ใช้กันจริงๆเนี่ยชีวิตเราจะเป็นแบบไหน
อืม อืม
อืม
มันคงมีธุรกิจใหม่ๆเกิดขึ้นเยอะแยะไปหมดเลยผมว่า
อืมนี่ไงที่เขาบอกว่าต้องมีพันธมิตรร่วมเนาะร่วมด้วยช่วยกันสร้างโลกเสมือนจริง
อืม แล้วมันก็จะมีพวก creator อะไรพวกเนี้ยเข้ามาอยู่ในไอ้แพลตฟอร์มยักษ์เนี่ยนะแต่มันคงมีแพลตฟอร์มย่อยๆไปเนาะ
โปรแกรมเมอร์อะไรต่างๆนะ ค่ะ ใช่ๆๆหรือสินค้าบางอย่างนี้อาจจะต้องโดน
อืม
disrupt ไปด้วยเนาะ
ไม่เขาบอกมันจะไปขายกันในนั้นไง
ไม่จำเป็นต้องผลิตสินค้า อืม
เออ
อืมๆๆ
ก็สามารถจะไปลงโฆษณาในนั้นได้คือมันจะเป็นโลกเสมือนเป็นอีกเมืองหนึ่งอ่ะเป็นอีกเมืองเป็นอีกโลกหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
อืม
ค่ะติดตามกันต่อไปวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะเราสองคนลาไปก่อน
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ